สวัสดีครับ ผมราชาจากร้านตัดสูทสากล Monte Carlo Tailors นะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงสิ่งที่ลูกค้าหลายคนถามถึงนะครับ ก็คือตอนเราตัดเอ่อกางเกงสูทสำหรับกางเกงกางเกงสำหรับสูทอะความยาวของกางเกงควรจะประมาณไหนครับ บางคนเขาก็ follow เทรนด์ประมาณนี้ใช่ไหมครับว่าเทรนด์ของเกาหลีที่ว่ามันเต๋อๆประมาณนี้ใช่ไหมครับ บางคนก็ชอบยาวๆหน่อย แล้วเอ่อบางคนก็มาจากว่าสัดส่วนของเสื้อสูทเป็นยังไง ก็อยากจะให้เอ่อกางเกงมันประมาณนั้น หรือบางคนก็มาจากว่าเฮ้ยถ้ากางเกงเราเดฟๆแปลว่ามันต้องเต๋อ ผมอยากจะให้ลองมองจากอีกมุมมองหนึ่งนะครับ คือแล้วก็เอามุมมองเนี้ยไปสวมใส่กับ factor ที่เรามองอยู่อยู่แล้ว นั่นก็คือว่าตอนเราเอ่อจะตัดกางเกงหรือว่าไปร้านเอ่อเพื่อที่จะซื้อกางเกง ความยาวของสูทเนี่ยอยู่จากความที่ว่าเราอะรู้สึกปลอดภัยยังไงตอนเรานั่งลง เพราะว่าสิ่งนี้สำคัญมากนะครับ ตอนเรานั่งลงเนี่ยกางเกงเราอะมันจะสไลด์ขึ้นมา ตอนนี้สไลด์ขึ้นมาบางคนสไลด์ขึ้นมาเยอะเขาก็ไม่ชอบ บางคนสไลด์ขึ้นมาประมาณนี้เขาก็ feel comfortable พอ หรือบางคนอยากจะปิดขาไปเลย ทีเนี้ย trick มันอยู่ตรงที่ว่าตอนมันอันเนี้ยในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเอ่อปากนกหรือว่า beak ถ้าเรามีปากนกข้างล่างกองเยอะขนาดไหน ส่วนใหญ่เขาจะให้มี หนึ่ง หรือ สอง หนึ่ง คือ standard นะครับ เวลานี้ของผมมีอยู่ หนึ่ง เห็นไหมครับ ปากนกตรงนี้ beak มีอยู่ หนึ่ง ก็คือมันมีผ้าพอที่ว่าตอนเรานั่งลงเนี่ย อ่าการสไลด์มันไม่ขึ้นเยอะ แต่ว่าถ้ามี สองเนี่ยมันก็จะกองลงไปเยอะอีก แล้วตอนเรานั่งลงการสไลด์ของมันก็ขึ้นมานิดเดียว แล้วก็จะไม่ค่อยเห็นถุงเท้า ลอง consider ดูนะครับว่าคุณรู้สึกปลอดภัยขนาดไหน ตอนคุณนั่งลง เพื่อที่จะตอนมันเอ่อมันจะมันจะ slide up อ่ะคุณจะเห็นถุงเท้าได้ขนาดไหน เอาอันนี้ไป consider และ factor ดูตอนคุณซื้อกางเกงคุณครั้งหน้าหรือว่าเอ่อไปตัดสูทที่ร้านตัดสูทนะครับ ลอง try อันนี้ดูก่อน แล้วทางทางร้านเขาก็จะได้ลองวัดถึงตรงนั้นให้นะครับ ก็ทริคดีๆอย่างนี้ผมอยากจะให้ให้คุณเพื่อได้ให้คุณค่านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ